นะพี่น้อง กำลังป้อนเหยื่อลูกอยู่เนาะตอนนี้ลูกโดกันเด้อนี่ น้องสลาตันน้องไวอาก้าน้องข้าวเม่าน้องเสียงพิน น้อง มาล่อ ที่ราคาดีๆเนาะ ครับ ที่เก่งๆครับผมนี่ล้วนแล้วแต่มีผลงานเด้อชุดนี้ อันนี้เป็นรุ่นพี่เด้อนี่ครับ โตแล้ว โตแล้วครับโตแล้ว คู่นี้ มีห่วงขาด้วยเด้อพี่น้อง นี่น่าจะเป็นห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองด้วยนี่ อันนั้นห้าสามห้าสี่เมื่อกี้นะครับ นี่ครับอีกคู่หนึ่งกำลังฟักอยู่ เด้อพี่น้อง ผมจะมีนกเขาแขกเนาะนกมือปืนครับเลี้ยงลูกให้ ครับ ส่วนชุดนี้ก็รวยเพื่อนเด้อพี่น้องใส่ห่วงขาแล้ว นะครับคู่หนึ่งอยู่ใน ตะกร้าสีชมพูครับกำลังโต รวยเพื่อนบวกแม่อดัมเด้อ ชุดนี้ ออกมาอีกแล้วนานๆจะได้ทีนะครับได้ยากมาก นี่เป็น น้องของมาสเตอร์เด้อ ที่ผมขายไป ให้อาจารย์ดลอยู่ที่สุรินทร์เนาะ ครับ อันนี้ก็ ที่เป็นนกเขาใหญ่นะก็เป็น น้องของ สลาตันเด้ออันนี้ลูกโดกันครับได้ตัวเดียวชุดแรกเชื้อไม่ติดเนาะชุดแรกครับได้ติดไข่เดียว เบอร์ห้าสิบครับเนี่ย ของสีแดงโดกันเบอร์ห้าสิบ ส่วนชุดนี้ฟักแล้วตัวหนึ่งเด้อ เป็นน้องของมาสเตอร์เหมือนกันครับเพิ่งฟักวันนี้แหละไข่เพิ่งแตก ฟองแรกเนาะ ครับผม นี่ครับ สลาตัน รุ่นน้องๆกำลังตามมา <laughs> สลาตันครับเนี่ย ส่วน คอกนี้ รวยเพื่อนด้วยนี่ เป็นน้องของคอกที่ฟักเมื่อกี้ใบหนึ่งนะครับ นกจะไล่กันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเลยเด้อผมจะทำประมาณสี่ห้าชุดครับ รวยเพื่อน นี่ครับ อันนี้ก็ดูกันด้วยอยู่ในนี้นะ ฟักอยู่นี่ครับ ครับ ฟาร์มของบ่าวตุ้มก็ประมาณนี้เด้อ ที่ทำนกสายมาเลออกมาครับ ส่วนพ่อแม่พันธุ์รวยเพื่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่อีกมุมหนึ่งของบ้าน เอาไว้ใกล้กันไม่ได้ ก็สั้นๆเด้อพี่น้อง พาชมลูกนก เดี๋ยวพาไปดูกรงรวมอีกกรงหนึ่งเนาะ เป็นลูกของไอรอนแมน ชุดนี้รอพัฒนาปีหน้าเจอกันแน่นอนครับ ชุดนี้ นี่ก็เป็นนกหลิวตันเด้อที่ต่อมาได้ <laughs> เลี้ยงไว้ตั้งแต่แหละพี่น้อง นี่ก็จะเป็นคอกผสมของรวยเพื่อนเด้อกับแม่อันดำพี่น้อง ดูนานไม่ได้ครับ แม่พันธุ์ อันนี้เป็น ไอรอนแมนด้วยพี่น้องสายพัฒนาที่ว่าลูกอยู่ในนี่แหละ โอ้ คอกนี้เป็นกรงรวมลูกนกเด้อ ลูกนกของเจ้าไอรอนแมนพี่น้อง ในนี้ทั้งหมดเลย อันนี้เป็นนกตัวเมียของคัตเตอร์นะครับ เป็นพี่สาวของแม่เสียงพินที่ผมผสมอยู่ เป็นสายของนั่นแหละ สลาพวกสลาตันพวกเรด้าพวกนี้ครับ อันนี้สายลี อันนี้นกป่าที่ต่อมาได้ คูดีมากก็เลยขังไว้หน่อย โอ้ อันนี้เป็นลูกโดกันแม่เสียงพินด้วยนี่ คู่เกิดสลาตันครับ พร้อมผสมแล้วล่ะ ตัวนี้ ใช่ไหม อ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ปอกห่วงสีน้ำเงินของอาจารย์เล็กด้วยนี่ ลูกเจ้าโกแดนตัวนี้ หางหักหมดแล้วนี่ เห็นไหม นี่ตัวนี้ครับ เป็นคู่เกิดสลาตันนะเนาะ ตัวนี้ ครับกับสั้นๆเด้อผมมีหยังครับ ฟาร์มของบ่าวตุ้ม ก็ประมาณนี้ นกหมดครับผม ชานก็เนี่ยแหละครับ ไม่มีนกจะใส่ ขายให้แบ่งให้พี่น้อง ขายให้พี่น้องไป เล่นกันหมดแล้ว ไม่มีแล้วครับ นกหมด ถ้ามีแต่ลูกนกด้วยช่วงนี้พี่น้อง หากสนใจก็ราคาก็มีอยู่ เปิดให้อยู่ครับ พวกลูกสลาตันที่ถ่ายมาเมื่อกี้นั่นแหละ รวยเพื่อนสลาตันครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม